ว่าด้วยเรื่องไข่ครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ม้วน หรือว่าไข่พะโล้หรือว่าจะเป็นไข่ดาวนะครับ วันนี้นะครับเรามารู้จักระดับของไข่ดาวกันเป็นแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะฮะ ก็ไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม BenzTinnakorn-chef ครับ กับช่วงสาระเน้นๆนะครับ วันนี้เราก็มาลุยกันเลย ไข่ดาวนั้นมีอยู่ 3 ระดับนะฮะ ระดับแรกนะครับ นั่นก็คือ Sunny Side Up Sunny เราก็ต้องรู้จักอยู่แล้วว่าเป็นพระอาทิตย์นะฮะ Side Up นั้นก็คือการสุกขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ ก็รวมๆก็จะเป็นไข่ดาวไม่สุกไข่แดงเยิ้มๆนะครับ อันที่2ฮะเป็น over easy ก็ตามชื่อแล้ว over easy นั่นก็คือการทอดไข่แบบกลับด้าน นับในใจ 1-10 แล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ สุดท้ายนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้จักนะฮะ นั่นก็คือ well done นั่นคือไข่ที่แบบสุกเลย ไม่มีไข่แดงเยิ้มๆ เป็นไข่แข็งๆกระด้าง ก็ก่อนจะจากกันนะฮะ ใครชอบไข่แบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมต้องไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ